กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พาพี่น้องมาเปิดคลิปกับแม่บัวอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายนี่สำคัญเลยครับผมท่านผู้ชมผีตาจันมักมา มาอีหลีครับผมมาเมื่อคืนหมาดๆเลย มางวดที่ผ่านมานี่พอเที่ยงบอกอยู่ได้ครับเพิ่นมาช่วงหลังๆนี่ ประมาณ5-6งวดมั้งขึ้นลงขึ้นลงแต้มหนึงจังซี่แหมครับผมท่านผู้ชมแล้วงวดที่ผ่านมาคือกันเพิ่นให้579ถ้าขึ้นตัวหน้าเนาะมันก็เป็น89ถ้าลงตัวหลังมันก็เป็น78เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับผมท่านผู้ชม แน่นอนอยู่ได้ เพราะเที่ยงจะย้ำอยู่เสมอว่าขันผีตาจันนี่ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำ เอาเนาะครับผมเนาะแม่บัวบามาเมื่อคืนหมาดๆครับผมผีตาจันมาหาอีกแล้ว มาหามักจะมาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวไปถามฟังน้ำกันครับว่าเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังจากปากแม่บัวเนาะครับผมเนาะแล้วก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สำคัญแน่นอนมากๆโค้งสุดท้ายเนาะตาจันเนาะ
แม่น
ตอนคลิปแรกนั้นเป็นผู้ใดก็มากกว่าคุณยายทั้งใดก็
คุณยายทั้งลุม วัดลุม
คุณยายวัดลุม
ผีป่าช้าวัดผีป่าช้า วั
อ๋อเป็น
ดร้าง วัดอิหยังเพิ่นก็
วัดล่างเป็น
มันวัดผีป่าช้า
หมู่บ้านล่าง เป็นหมู่บ้านล่างแต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นไปซื้อที่แล้วเพิ่นไปสร้างวัดอยู่หัน ถึงจะแม่น เพิ่นมาว่าจังไดก็คุณยายเพิ่นมาว่าจังไดก็พอเที่ยงก็จื้อบ่ได้ล่ะ
คุณยายมาว่าพาไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ขี่ซ้อนท้ายรถเพิ่นไป มามามาขึ้นรถเพิ่นว่า ไปนำกันเพิ่นว่า ไปหาหน่อไม้ก็ไปฮอดเพิ่นก็เลยเอา ข้าวให้ปั้นหนึ่งกับหนังเส้นหนึ่ง
อ่ะ มาเป็นอย่างเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็ย้อนไปเบิ่งได้ครับผม นั่นเป็นคลิปของคุณยาย อันนี้มาฟังเบิ่งครับผมว่าพี่ตาจันมาเมื่อคืนนี่มาบอกจังไดก็แม่บัว ไปเมืองลุมมาอีกคือเก่าหรือบ่
เพิ่นไปเมืองลุมขี่เกียนเด้บัดนี้ขี่เกียน
แน่ อย่า ตีอย่างงี้
ขี่เกียนไปเมืองลุม
อ๋อขี้เกียจไปบ่บัดนี้
แม่นขี่เกียนไปกองสลาก ไปกองสลากเลยงวดนี้
กองสลากแต่ไปเมืองลุม
แม่นไปเมืองลุมเมืองลุมนั้นมีกองสลากเขาอยู่เมืองลุมน่ะ
ห่วย
บ่แม่นกองสลากเมืองไทยเด้
มองเพิ่นเปียวโฉกก็หลามาให้พี่ให้น้องก็ย้อนละ
แม่น แม่นอยู่หม้องหั้นล่ะ ขี่เกียนลงไปเลย ขี่ลงไปไปฮอด มันมีฮ่องเนาะ ข้ามฮ่องบ่ได้บัดนี้ หาทางข้ามฮ่องสิไปหากองสลาก พอดีเขาเฮ็ดอันนั้นสะพานไว้พอดี
สะพานแนวใดล่ะบัดนี้
สะพานไม้ สะพานไม้แบบโบราณสะพานเก่าๆอันแบบอันนั้นนะที่คือจังว่า มันเป็น เสือกอันอีหยังก็เป็นสะพาน
โอ้สะพานแขวน
แม่นสะพานแขวนน่ะล่ะ
สะพานแขวน
แม่น
เอาเสือก
เอาเสือกโหนเอาเสือกผูกนะผูกข้างนั่นข้างนี่นะ
อ๋อ สะพานแขวนสะพานแขวน
แม่นก็เลยข้ามไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่า เมืองลุ่มมันก็ต้องมีสะพานแบบนั้นมันคือสะพานคือบ้านเฮา
บ่ฮู้คือกันนะบ่เคยไป
สะพานอันที่โดดกวยซ้ายกวยขวานั่นล่ะแม่น
อ้าวบ่ว่ากันละ
บัดเพิ่นก็ได้ไปนั่งกองสลากเลยล่ะบัดนี้ ไปเบิ่งเขา
ไปเบิ่งเขาออกเลข
แม่นไปเบิ่งเขาออกเลข ไปก็นั่งคือเก่าล่ะไป บ่นั่งคือเก่าแต่ว่าคนหลายหลายเด้อยู่หม้องกองสลากนั่น แต่ว่าเพิ่นไปนั่งอยู่ทางข้าง
ของเขาเจ้ามีโต๊ะคือบ้านเฮาอยู่บ่หรือ
ก็มีอันวงกลมนั่นล่ะ
บ่แม่โต๊ะนั่งน่ะแม่
โต๊ะนั่งน่ะมันเป็นไม้โอ้มันเป็นอันไม้โต๊ะไม้
โต๊ะไม้โอ
แม่น
้
เขานั่งทางลุ่มแต่ว่าเราไปนั่งใกล้เขาพุ่น
ไปนั่งไก่เขากำลังสิออกเลขนั่น
แม่น
อ๋อ
ไปนั่งพุ่นเลย แนมเพิ่นว่า เพิ่นก็แนมไปแนมไปเพิ่นก็หมุนหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปนะ หมุนไปมันขึ้นตัวเลข ไปจุดปุ๊บ เพิ่นก็แนมเห็นเลยนะตัวเลขตัวแดงจึ้งครึ่งเลยเพิ่นว่านะ
ตัวใดแม่บัว
516
516
แม่น เลขอันนั้นเพิ่นนั่น29
เลข2ตัวนั่น29
แม่นเลขออกสลากนั่น29
แต่ว่า3ตัวนั้น516
แม่น หม้องกองสลากมันเป็นเลขมันสิเป็นเลขแม่นบ่ล่ะ ผู้นั้นจับผู้นี้จับ เฒ่าพ่อนั่นเป็นคนจับ เป็นคน29
พอจันนั่น
แม่น
ตาจัน
ตาจันล่ะไปจับเลย
โอ้เพิ่นให้เขาให้เพิ่นไปจับ
แม่น
อ๋อ
เพิ่นน่ะไปจับเลย จับเพิ่นก็หมุนไปหมุนมาเพิ่นก็จับเพิ่นก็เฮ็ดหม้องหยุดนั่นล่ะ หยุดเลขเพิ่นสิเอานั่นล่ะ
29
แม่น อันนี้ก็ตัวแดงคือกัน
แต่ว่า3ตัวนั้นเขาเจ้าเป็นคนออกเองเขาเจ้าหมุนเอง
แม่น แม่น เลขอัน3ตัวเขาเป็นคนหมุนเองแต่ว่าเลข2ตัวนี่เพิ่น หมุนเองเลยนะเขาให้เพิ่นหมุน แนวเพิ่นไปนั่งใกล้เขาแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพิ่นก็เลยว่ามาตามาอันหมุนกันน่ะเจ้าว่าซั่น เพิ่นเป็นคนที่29นะ เลขเพิ่นน่ะ บัดเพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นก็มาเด้บัดนี้ เพิ่นก็ขึ้นมาคือเก่าแล้วขี่เกียนขึ้นมา บ่ได้ย่างคือเก่าขี่เกียนขี่ไปขี่มาล่ะขี่
แต่ว่าก็มีอยู่บางเที่ยวที่แม่บัวเว้านี่บางเที่ยวมันก็ขี่เกียนไปอีหลี
แม่น
บางเที่ยวก็ไปนำคุณยายตอนนั้นก็ขี่เกียนไปคือกัน
ขี่เกียน งวดนี้ไปผู้เดียวเลย
บางเที่ยวก็ย่างไปแต่ว่าเที่ยวนี้ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวขี่เกียนไปผู้เดียวเลย นั่นเกียนก็พัดเอาเองไปผู้เดียวอั่นซะ ขี่เกียนลงไปโลด ผู้เดียวเพิ่นนั่นล่ะ ไปเพิ่นก็ไปนั่ง กองสลากเลยล่ะไปนั่งข้างๆเขา ทั้งรุมนี่มีคนหลายเต็มหนึ่งว่าซั่นซะ
ก็สิคือกันกับบ้านเฮาเด้อเนาะ
แม่นก็คือกันนั่นล่ะที่เพิ่นเขาเจ้าไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าหมุนแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าก็แปลกได้ ตาจันไปเอามาคุเทื่อมีแต่ไปเอาอยู่เมืองลุมก็แปลกอยู่ มันเป็นหยังคือว่าเป็นเอาไปมาจากเมืองลุม แทนที่จะไปกองสลากประเทศไทยบ่แม่นได้แต่มาออกมันถือประเถือกเนาะ
แม่น
มันถือว่าบ่ถือตรงเป๊ะแต่ว่ามันก็บางครั้งก็คืออย่างงวดที่ผ่านมาล่ะ579อย่างบ่เที่ยงบอกเลขเพิ่นจะซื้อขึ้นสิลงในแต้มหนึ่งคันขึ้นเลขหลัก10จากเลข7เป็นเลข8ก็เป็น89ถ้าซื้อขึ้นเอาซื้อขึ้นตัวท้าย หลักหน่วยมันซื้อขึ้นบ่ได้แล้วมันต้องซื้อลงอย่างเดียวเนาะ สิเป็น80มันก็เป็นไปบ่ได้มันต้องเป็น78 มันต้องซื้อลงก็เป็น78ถือทั้งล่างทั้งบน
แม่น
อ๋อ
ไป
ได้แล้วก็มาเลย
ไปละมาเลยเพิ่นว่าเอามาให้เด้อมันงวดนี้มาเลยเอาเลยเต็มมักเลยเอาเลยล้านเปอร์เซ็นต์โลดเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่า เอาเต็มมากโลด
เอาเต็มมากเลยเอาโลดล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้วันซะเพิ่นว่า
56516กับ29
เอาคักๆโลดว่าซั่น ล้านคูณล้านเพิ่นว่านี่ล่ะว่า
ล้านคูณล้าน
เออคักเด้งวดนี้
โอ้ล้านคูณล้านเบิ่งครับผมท่านผู้ชม516กับ29เนาะเอาแม่บัวยกกับพี่น้อง516 3ตัวครับผมเขาเจ้าเป็นคนออกแต่ว่าตาจันไปนั่งซ่อมออกคักๆเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะแต่29นี่ตาจันเป็นคนไปออกเองไปเอาเฮ็ดเองวันซะ ไปมากตัวใดชุดใดลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม516 519พอ6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ29 26เพราะว่ากลับหัวขึ้นมันก็เป็นเลข6อ้ออันเป็นเลข9หันหัวลงเป็นเลข6เอาลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ขึ้นแต้มลงแต้มน้ำแน่ล่ะพอจะเป็น17 <laughs> แต่ว่า1หาก็มีอะไรนี่เนาะน้าไม่บัวเนาะเพราะมันหา16
แม่น
516ถ้าเป็น1หาจังซี่มันก็มีอยู่ในนี่หมุนเหรียญในนี่แต่ว่า117บ่มีเนาะครับผม17บ่มีเอาไปมักตัวไหนก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองล่ะครับผมพอเที่ยงเองก็ติดตามให้แกเป็นแนวทาง เพราะว่ากับมันจะมาหลายคนหลายท่านยังรอตัวเลขจากพี่ตาจันอยู่หลายคนอยู่เนาะเพราะว่าเลขเพิ่นถึงว่าบ่ตรงเป๊ะมันก็เข้าแบบว่าก็บอกจังบอกไปล่ะครับผมขึ้นลงแต้มหนึ่ง ไปมากลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมสุดท้ายนี่ท่านได้มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมให้ถือ3ตัวตรงๆกับเลขพี่ตาจันเนาะครับผมเนาะ516 29ให้ถือกลางเต็มๆได้มีเงินมีคำสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันล่ะคือเก่าล่ะครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงใดของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดใดไปแล้วก็โทรกลับมาบอกโอ้ยขายของดีดีว่าสันบางคนถือเลข3ตัวก็มีครับผมท่านผู้ชม ผู้ใดได้ไปใส่ขาใส่ขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่บัวขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา